หยุดถ้าวันนี้คุณยังเป็นคนที่กินยาแก้ปวดหัวบ่อยๆ ดูคลิปนี้ก่อน เรากินยาแก้ปวดหัวบ่อยๆอ่ะ ไมเกรนอ่ะมันจะรุนแรงขึ้น และทำให้ร่างกายขาด coq10 ที่มีส่วนช่วยในการป้องกันไมเกรนอีกด้วย coq10 เป็นเอนไซม์ที่สมองใช้ในการสร้างพลังงาน โดยปกติคนที่เป็นไมเกรนจะมี coq10 อ่ะต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยาที่กินแก้ปวดหัวบางชนิด มันทำให้ coq10 ในร่างกายแล้วยิ่งต่ำลง งานวิจัยในปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าการที่เรากินโคเอนไซม์ คิว เท็น เข้าไปอ่ะวันละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน จะทำให้อาการของไมเกรนอ่ะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญอ่ะต้องกินติดต่อกัน สาม เดือนนะ แล้วโดยเฉพาะ ถ้าอยู่ในรูปแบบของเจลของซอฟอ่ะ มันจะดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีเวอร์แต่เออโคเอนไซม์ คิว เท็น มันมีผลในการลดความดันโลหิตทำให้มันต่ำลง บางคนที่ความดันโลหิตอ่ะมันต่ำลงอยู่แล้วอ่ะก็ ก่อนกินก็ปรึกษาแพทย์ก่อนนะ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นไมเกรนบ่อยๆอ่ะทักมาปรึกษาได้นะปรึกษาฟรี แล้วก็ฝากกด save กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วย